สวัสดีค่ะ ออมเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ เจอก๊อฟในช่วงของเด็กวัดแบ่งปันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะ คลิปที่ออมจะให้ดูวันนี้นะคะ เป็นคลิปของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ดีๆก็ลงมาจากรถนะคะ แล้วก็ช่วยโบกรถให้กับรถพยาบาลที่กำลังจะผ่านเส้นนั้นนั่นเองนะคะ เจ้าของคลิปนะคะคือคุณหนุ่มรถพยาบาลวัยชราทำกินนะคะ ซึ่งได้ระบุข้อความไว้ตอนที่เขาอัพคลิปนี้นะคะใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ว่านับถือน้ำใจน้องนักศึกษาคนนี้จริงๆ นางฟ้าชัดๆนะคะ ในคลิปนะคะก็จากที่เห็นนะก็จะเป็นคลิปที่น้องมุกนะคะ ในคลิปเนี่ยเขาชื่อน้องมุกนะน้องมุกเห็นรถพยาบาลไปต่อไม่ได้เป็นเวลาหลายนาทีแล้วนะคะ จึงตัดสินใจลงมาบนถนนโบกรถทีละคันด้วยความสุภาพให้ช่วยเปิดทางให้ ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีของพรุงพรังนะคะ ชาวเน็ตที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็เกิดอาการยกย่องแล้วก็ชื่นชมยกให้เป็นฮีโร่ถุงก็อปแก็ปนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าที่รถพยาบาลผ่านวันนั้นนะคะ เป็นเวลาประมาณ แปดถึงเก้า โมงนะ เป็นช่วงที่จราจรติดขัดมากๆนะคะ แล้วก็พอถึงบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์ห้าสิบเจ็ด จู่ๆก็มีน้องนักศึกษาสาวถือถุงก๊อบแก๊ปนะคะ ลงมาจากถนนแล้วก็โบกนะคะ คอยโบกรถแล้วก็บอกให้รถในแต่ให้บอกแล้วก็บอกให้รถแต่ละคันนะคะ ให้ช่วยเปิดทางให้รถพยาบาลหน่อยนะคะ จนถึงบริเวณดังกล่าวโล่งขึ้นรถพยาบาลจึงเคลื่อนตัวได้เร็วขึ้น จากการช่วยโบกรถของน้องแล้วก็นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลได้ทันทีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้มีก็ได้มีคนได้ไปถามน้องนะคะ น้องเขาก็บอกว่าเขาเคยเสียคุณยายเพราะว่าส่งโรงพยาบาลไม่ทันนั่นเองค่ะ น้องก็เลยรู้สึกแบบ อยากช่วยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ อยากให้ได้ไปลองดูนะคะ ก็หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็กลับมาตอบคอมเมนต์พูดคุยกับออมนิดนึงนะคะ ว่าตัวคุณเองรู้สึกยังไงกับน้องมุกแล้วก็คลิปคลิปนี้นะคะ ก็โอเค วันนี้ออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะ ส่วนกติกาในการร่วมสนุกลุ้นเงินรางวัล สองพัน บาท ก็รอดูได้ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ กติกานะคะก็คือหลังจากที่ทุกคนไปดูคลิปวิดีโอที่ออมแนะนำแล้ว กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของช่องช่องนั้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ของออมด้วยนะคะ ก็คือเด็กวัด and the Temple Dog อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ที่ออมแนะนำแล้วก็ช่องเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปตอบคำถามใต้ที่โพสต์โพสต์นี้ในเพจ Facebook ได้เลยนะคะแล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ